เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบกับ HelloRiki นะ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้า Gaming Gear eSport Signo นะฮะตัวนี้เสื้อนะ วันนี้ก็จะแนะนำของรุ่น Mezzon นะครับผม เค บี เจ็ดห้าสอง นะ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดตัวใหม่ล่าสุดจากทาง eSport Signo Thailand นะครับ ตัวนี้ส่งมาให้รีวิว ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนอื่นผมขออนุญาตอธิบายก่อน ตัวนี้จะเป็นลักษณะของ Blue Switch นะ มีด้วยกัน สาม โหมด มีทั้ง Bluetooth Wi-Fi แล้วก็สาย Type C นะฮะ เป็นไถอีกด้านเสียบ ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็มี warranty ประกัน สอง ปี มีระบบ macro แล้วก็ปรับไฟ อาร์ จี บี นะ ตัวนี้มีไฟด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสาม โหมดนะ ในการเปลี่ยนสีหรือเล่นสีเพื่ออยู่หน้าคีย์บอร์ดนะ ปุ่มแต่ละปุ่มนะ สามารถรองรับหรือกดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านครั้ง โหโคตรเยอะ เยอะมากๆนะ แล้วก็ตัว wireless นะ สามารถมี wireless ด้วย ก็คือไร้สายนั่นเอง ตัวนี้สามารถห่างไกลๆได้ถึง สิบ เมตรนะ ตัวนี้โหเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่ต้องมีสายก็ได้นะ ไม่ต้องใช้สาย โอเค ไปดูภายในกล่องนะ ภายในกล่องที่ผมแกะมาแล้วก็จะมีตัวคีย์บอร์ด อ่าลืมบอกไปตัวคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะ มีสีดำแล้วก็สีขาวนะ ตัวนี้จะวันนี้จะมารีวิวเป็นตัวสีดำ แล้วก็ในกล่องมี warranty สอง ปีนะครับ จากทาง eSport Signo แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับ มามาดูตัวพระเอกของเรานะ คีย์บอร์ดวันนี้นะ นี่สวยไหมล่ะ ยังสวย นี่ดูชั้น ดูสี ดูไฟ โอ้โห ปุ่มนี้แบบดูล้ำสมัยนะ ดีไซน์ด้านหลัง นี่ด้านหลังอ่าอย่างที่บอกนะ ตัวนี้เป็นแบบรองรับ Wi-Fi ก็จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้ อ่า ลองไปไกลได้ถึง สิบ เมตรนะ ตัวนี้เป็นตัวเพิ่ม เพิ่มชั้นระดับมือนะ หรือตัวที่เรียกว่าขาตั้งนะ อ่า ผมก็เปิดขาตั้ง ส่วนใหญ่จะใช้ขาตั้งกันอยู่แล้วนะครับ ก็วางลักษณะนี้ ด้านหลังปิดทึบนะ ไม่มีโอกาสที่ไฟจะมาดูดมือเราได้ ตัวนี้สุดยอดนะ นะ ถือว่าปิด ปิดงานได้ดีมากๆนะ บางรุ่นบางตัวเนี่ยผมก็ไม่อยากเอ่ยนะ ก็คือเขายังเปิดเปลือย เห็นแผงบ้าง ทะลุบ้าง ให้มีช่องระบายอากาศบ้าง บางทีมือเราอะทำความสะอาดคีย์บอร์ดก็อาจจะไปโดนนะ ตอนนี้ถือว่าปิดมาแบบมิดมากเลยนะ นี่ มีโลโก้ มียี่ห้อด้วยของ Signo eSport ยี่ห้อ Mezzon นะครับผม มีโค้ด มีรหัส แล้วก็ที่สำคัญตัวประกัน ก็มีแปะสติกเกอร์ทุกสินค้าแล้วนะครับผม นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่าถ้าใครชอบนะฮะตัว Mezzon ก็อย่าลืมไปดูใน Shopee หรือ Lazada หรือเข้าไปที่เว็บตรงจาก ออของ Signo Thailand นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามมาด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ